สวัสดีครับผม Jettinh Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกของวงผมนะครับ ซึ่งก็คือวง Rocket boom ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ แต่ก่อนเริ่มฝากกดติดตามช่องนะครับ เพราะผมจะได้กินพริกในเร็วๆนี้นะครับผม คนแรกนะครับก็คือมือคีย์บอร์ดวง Rocket boom นั่นก็คือผมเองนะครับ ผมเป็นมือคีย์บอร์ดที่เวอร์ที่สุดแล้ว และนี่ก็คือมือกีตาร์สุดอัจฉริยะของเรานะครับ เนม อายุ 9 ขวบแต่เล่นได้เหมือนผู้ใหญ่เลยครับ และนี่ก็คือไอเฟลนะครับ เป็นมือเบสของวง Rocket Boom นะครับ ชอบพูดภาษาอังกฤษให้คนในวงฟัง และนี่คือมือกลองที่ซนที่สุดที่ผมเคยเจอมานะครับก้าวครับ อายุ 7 ขวบ ชอบมาตีตูดผมตลอดเลย และนี่ก็คือนักร้องที่มุกเยอะมากนะครับ ไททันนะครับ อายุ 10 ขวบ แต่พอแสดงแต่ละเพลงนี่แบบเทพมาก นักร้องคนนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ ยูโตอายุ 10 ขวบเหมือนกัน ร้องดีมากเลย และนี่ก็คือนักร้องเด็กสุดในวงของเรานะครับ ปันนั่นเองนะครับ ถึงจะอายุแค่ 8 ปี แต่ศักยภาพการร้องเนี่ยดีมากๆ
Toma, toma, toma.